อารุสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผมไดมอนด์ครับนี่อยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลงแรงนะ พร้อมตัวละครนะครับผม สุดเท่ของสายฟรีนะ แล้วก็ skin แจกฟรีนะครับผม อ่าเดี๋ยวพาไปเล่นลงแรงกันเลยนะครับผมไปตอนนี้คงจะตึงน่าดูนะครับผม ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะครับผมไป ตานี้คงจะตึงน่าดูนะผมว่าไปไหนแล้ว
We've taken the lead.
ตึงตึง โอ๊ย
Tied for the lead. Taken the lead.
สวย ได้ตัวหนึ่งครับผมไปไหนกันหมดวะอย่าบอกว่าไปทางซ้ายหมด ก็ไม่น่าใช่ตายยับยับเลย <laughs> ยังไม่ได้สักคิวเลย โอ้โหคิวสองไป อุ้ย
Objective almost complete. Keep it up. Friendly Shock R C is ready.
อุ้ย skin มาเลยว่ะ
Friendly Shock R C is coming. Friendly Shock R C is coming.
ไปแล้วหมาผม
Friendly Shock R C is ready. Friendly Shock R C is coming.
โอ้โห จะหลอยหลัง ดีนะ เปิดดีทัน โอ้โห โทรศัพท์ผมจะแหลกอะไรนักหนาวะเนี่ย อุตส่าห์เปิดพัดลมมาให้แล้วเนี่ย
Sentry gun
อุ้ยลอยหลัง
to deploy. Sentry gun deployed.
เป็นไงแล้ววะ
Predator missile inbound. Keep on winning this one.
โอ้เกือบตายผม โอ้โหโดนลอยหลังอีกแล้ว ได้ เอ พี เฉย แต่ไม่ดูหรอก อย่าไปตาที่สองกันเลยนะครับผม
Mission accomplished. Good work.
เดี๋ยวไปตากันที่สองเลยนะครับผม ขอวาร์ปก่อน มาครับตาที่สองนะครับผม เป็นตาสุดท้ายเนาะ เพราะว่า เครื่องผมอาจจะไม่ไหวละ <laughs> แหลกเกินนะครับผม
Front line.
ปีนี้ damage อยู่ที่เอ่อสามสิบสามนะ ไม่รู้ว่ายิงตายไหมเมื่อกี้นี้ โอ้ อู้เกือบตาย สิบสองครับผม โอ้ย เวลาเดินเนี่ยจะเป็นแบบเอ่อรองเท้าเหล็กเนาะ เพราะเป็นหุ่นยนต์ สวยเพื่อน มันนี่เวลาโหลดนี่จะเป็นแบบ หุ่นยนต์เลยอ่ะโคตรชอบเลย
Friendly Shock R C is ready.
โอ้ย
Friendly Shock R C is coming.
แล้วหุ่นบ่หาภัยผม
Objective almost complete. Keep it up. It's up.
โอ้ย ตาย
U A V spotted. Keep on them. We're winning this one.
ถ้าแหลกขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าเครื่องมันร้อนจัดๆเลยเวลาเล่นเกมนี้ สวยครับผม ได้มาสองคิว โดนลอยหลังอีกแล้ว อุ้ย เมื่อกี้เครื่อง error เลยอ่าอ่า อุ้ยโผล่ error เลยเมื่อกี้เนี่ย อ่าอ่าเมื่อกี้ สงสัย เออ โอ้กระตุก
Friendly Predator missile inbound. U A V online. We're almost there. Keep it up.
ขอคิวนะเพื่อน อื
Friendly Shock R C is ready.
ม แล้วก็
Hunter killer drone deployed.
อ่ะชนะ อันนี้ขนาดแหละก็ยังได้ที่หนึ่งอะ <laughs> โอเคครับเป็นไงกันบ้างกับสำหรับคลิปนี้เล่นแค่สองเกมก็พอมั้งเพราะว่าเครื่องมันร้อนนะครับผม โอเค ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะ บาย